สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา สี่ลางบอกเหตุ บอกว่ามีคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีตัวคุณ สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot หนึ่งห้าเก้า อาถรรพ์กากบาท เอ็กตรงกลางหัวใจ บ่งบอกถึงลักษณะดวงชะตาที่จะเกิดปัญหาเกิดขึ้น แต่แน่นอนครับ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเรื่องร้ายก็จะเกิดประสบการณ์ และจะพลิกผันทำให้ท่านประสบความเร็จความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับตัวท่าน เรามาดูสี่ลางบอกเหตุที่จะบอกว่ามีคนคิดร้าย หรือว่าคนคิดใส่ร้ายตัวท่านนั่นเองนะครับ ลางบอกเหตุแรก ก็คือความฝันนั่นเองครับ ความฝันนั้นเป็นอีกหนึ่งข้อที่สำคัญเป็นอย่างมาก ท่านควรจะต้องสังเกตลักษณะความฝันของท่านให้ดี หรือว่าตื่นขึ้นมาต้องรีบจดทันที ต้องจดทันทีเลยครับ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในชะตาชีวิตของท่าน สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นลางบอกเหตุที่สำคัญมากที่สุด ก็คือความฝัน ท่านฝันว่าจะเจอเรื่องราวต่างๆ เจอน้ำท่วมนะครับผม อาจจะมีโชคลาภเงินทองวาสนา แต่เรามาดูกันครับว่าคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสี ความฝันนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ข้อแรกคือความฝัน ท่านต้องสังเกตให้ดีว่าความฝันมีในลักษณะอะไรบ้าง มีตัวอะไรเข้ามา อย่างแรกคือเรื่องสุนัขนะครับ ท่านควรที่จะสังเกตว่าลักษณะสุนัขเป็นอย่างไร เป็นพันธุ์อะไร ต้องสังเกตถึงขั้นนั้นจริงๆ เพราะว่าความฝันจะบ่งบอกถึงลางบอกเหตุว่าเขาคิดร้ายกับคุณยังไง ถ้าในฝันมีการต่อสู้ต่อยตีกับสุนัข หรือว่าสุนัขกัดขา แน่นอนครับ ความฝันนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับการต่อสู้ ใส่ร้ายป้ายสี โดนกลั่นแกล้ง แต่ถ้าในฝันท่านวิ่งหนีล่ะ ถ้าในฝันท่านกำลังวิ่งหนีสุนัขอยู่นะครับ แปลว่าเรากำลังโดนใส่ร้ายป้ายสีอย่างเต็มๆเลย แล้วเราก็ไม่ทราบด้วยว่าสุนัขนั้นคือใคร แปลว่าท่านควรที่จะต้องระวัง ข้อนี้เป็นข้อลางบอกเหตุที่สำคัญที่ควรที่จะต้องระวัง ต้องสังเกตให้ดีว่าหมาตัวนั้นลักษณะแบบนั้น เป็นคนแบบไหนเนาะ ถ้าท่านสังเกตว่าเป็นหมาเหมือนเป็นหมาที่ลักษณะเป็นหมาผู้หญิงเลี้ยง ก็อาจจะเป็นเพศหญิงก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตลักษณะหมาตัวนั้นเป็นอย่างบูลด็อกนะครับ หมาพันธุ์ใหญ่นะครับ แน่นอนครับต้องเป็นผู้ชาย ต้องมีอำนาจบารมีวาสนา สังเกตลักษณะความฝันให้ดี ข้อที่หนึ่งเป็นลางที่หนึ่งสำคัญเป็นอย่างมาก ความฝัน มาดูลางบอกเหตุอย่างที่สอง คนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสี แต่ข้อนี้ก็มีอีกหนึ่งตำราบอกกล่าวไว้ว่า จะถูกมีโชคลาภเงินทองวาสนาถูกหวยนั่นเอง แต่มีอีกหนึ่งตำรากล่าวไว้ว่าจะมีคนใส่ร้ายป้ายสี ก็คือ เห็นตัวเงินตัวทองตัดหน้า นะครับ เห็นตัวเงินตัวทองตัดหน้าบางคนบอกว่าในตำรากล่าวไว้ว่า จะมีโชคลาภถูกหวย แต่แน่นอนครับมีโชคลาภก็จริง แต่ว่าก็จะมีคนใส่ร้ายป้ายสีเขาเชื่อกันเป็นอย่างนั้น มีเห็นตัวเงินตัวทองยิ่งเป็นโบราณก็ถือว่าตัวเหี้ย ตัวนี้ไม่ดีเลยตัวห่า นะครับเกี่ยวกับ นะครับโรคร้ายโรคระบาดร้ายๆนะครับเจอเรื่องราวต่างๆไม่ดี แต่แน่นอนครับด้วย เรื่องราวเรื่องลางบอกเหตุต่างๆนะครับก็ด้วยณกาลเวลา ด้วยช่วงเวลาบางท่านก็รู้สึกว่าเจอแล้วจะมีโชคลาภเงินทองถูกหวย ถามว่าจริงไหมจริงครับ บอกได้เลยว่าเรื่องราวเหล่านี้ เจอแล้วจะถูกหวยเขาเชื่อไปตามตำราอย่างนั้นแต่ถ้ามองทางด้านร้าย ก็จะมีคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่างเจอเงินตัวเงินตัวทอง ก็ถือว่าอันตรายครับ แล้วถ้าท่านใดคิดว่าเราไม่กลัว ใส่ร้ายป้ายสีมาเราก็ไม่กลัวนะครับเราขอถูกหวยนะครับมีโชคลาภ ก็ถือว่าเฮงเฮงเฮงนะครับสมหวังดังใจหมายได้เช่นเดียวกัน นะครับมาดูลางบอกเหตุอย่างที่สาม มีคนใส่ร้ายป้ายสี ลางบอกเหตุอย่างที่สามเกี่ยวกับเนื้อตัวของท่านไม่ว่าจะเป็นหู ไม่ว่าจะเป็นตาไม่ว่าจะเป็นหนัง นะครับแขนขาต่างๆบ่งบอกได้ถึงลางบอกเหตุ ลางบอกเหตุนี้ ถ้ามีคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีโดนนินทาให้ร้ายจะมีลักษณะแบบใดบ้าง นะครับหูร้อนเผา จิตใจว้าวุ่น นะครับมันเกิดอะไรไม่รู้ใจมันว้าวุ่น นะครับ หนังตากระตุกด้านขวา หนังแขนรู้สึกกระตุกนะครับบางคนก็กระตุกที่ข้อมือข้อเท้า นะครับผมลักษณะนี้ถือว่าเป็นลางบอกเหตุ ว่าจะมีคนคิดร้าย ใส่ร้ายป้ายสีกำลังดินทาท่านอยู่ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ในตำรากล่าวไว้ว่า กำลังมีบุคคลกล่าวร้ายใส่ร้ายป้ายสีดินทาให้ร้าย จะทำให้ท่านเดือดเนื้อร้อนใจ เจ็บปวดรวดร้าวท่านต้องควรที่จะรีบหาว่าบุคคลท่านใดกำลังใส่ร้ายท่านอยู่ ถ้าหาไม่ได้จะทำยังไงล่ะ ในเมื่อเราจะรู้หรอว่าใครใส่ร้ายป้ายสีเรา ครับเราจะรู้หรอนะครับ แล้วเราควรที่จะทำอย่างไรล่ะ ในตำรากล่าวไว้ว่า ให้อธิษฐานจิตเอา ถ้าบุคคลคนนั้นคิดดีขอให้สิ่งดีๆให้บังเกิดขึ้นกับตัวเขาสิบเท่า ถ้าบุคคลคนนั้นคิดร้าย ขอให้บังเกิด ตัวตนขึ้นมาที่แท้จริง ว่าบุคคลคนนั้นเป็นคนคิดร้าย ให้ข้าพเจ้าเห็นสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าบุคคลคนไหนคิดร้ายแก่ข้าพเจ้าให้ทราบปรากฏเหตุการณ์ขึ้น ให้อธิษฐานจิตเอาครับ ข้อนี้เป็นลางบอกเหตุที่สำคัญเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นนะครับแขนกระตุก นะครับหูกระตุก หนังตากระตุก นะครับปากกระตุก ร้อนเผาหูร้อนเผา หูอื้อนะครับผมเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงลักษณะคนคิดถึงนะ นะครับต้องสังเกตให้ดีนะครับว่าจะเป็นลักษณะสัญญาณแบบไหน ข้อนี้สำคัญเป็นอย่างมาก มาดูลักษณะอย่างข้อที่สี่ ลางบอกเหตุข้อที่สี่ ลางบอกเหตุข้อที่สี่นี้แรงเป็นอย่างมาก บ่งบอกได้เลยว่าคนที่คิดร้ายนี่ค่อนข้างที่จะอาฆาตแค้น เกลียดโกรธเกลียด จะประหัตประหารท่าน ลางบอกเหตุที่สี่เกี่ยวกับเรื่องทางด้านเรื่องไสยเวทอันตรายเป็นอย่างมาก นะครับท่านควรสังเกตในลักษณะไหนไม่ว่าจะเป็นนกแสก บินเข้ามาในบ้านท่าน ไม่ว่าจะเป็นขี้นกหล่นลงมาจากฟ้า โดนหัวถือว่าเป็นเคราะห์ทันที เขาส่งมานะครับเขาเชื่อเป็น เป็นไปตามในตำรา ไม่ว่าจะเป็นขี้นกหล่นลงมาใส่รถยนต์ของท่าน นะครับ มันจะหล่นลงมานะครับท่านก็ต้องรีบเอาน้ำมาล้าง นะครับผมอันตรายมากนะครับน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากคือความใสบริสุทธิ์ นะครับลางนี้บ่งบอกได้เลยว่ามีคนคิดร้ายใส่ตัวท่านเป็นอย่างมาก และถึงขั้นเขาเรียกว่าอิจฉาให้ร้ายประหัตประหาร นะครับ เขาเรียกว่าทำดีก็แล้วทำชั่วก็แล้ว มันก็ยังคิดร้ายกับเรานะครับข้อนี้อันตรายมาก ขี้นก เกี่ยวกับสัตว์ที่สื่อกับวิญญาณนกแสกอีกา ข้อนี้ถ้ามีสิ่งเหล่านี้เข้ามาท่านจงคิดเลยว่าท่านกำลังเจอกับคนร้ายแล้ว รุนแรงเป็นอย่างมากแล้วบางทีรู้ตัวก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ มีอย่างเดียวครับหนีไปให้ไกลหรือแกล้งตายนั่นเอง โอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นประสมเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ